สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนพวงทอง99นะคะ วันนี้แป๊บมีเพชรบ้านปทุมมานำเสนอค่ะ เพชรบ้านปทุมกระถาง6นิ้วนะคะ น้องเป็นกระถาง6นิ้วนะคะพี่ ใบดกมากเลย ด่างสวยมากเลยค่ะ ป้ายทุกต้นค่ะ ป้ายทุกต้น ป้ายทุกใบค่ะ กระถาง6นิ้วนะคะ150 บาทค่ะ กระถางละ150 บาทค่ะ ส่งฟรี นี่นะคะ สนใจต้นไหน แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆ ป้ายชัดค่ะ ป้ายสวยๆเลย นี่ มีเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะคะ โอ้แต่ละต้นนี่คือจึ้งมากค่ะพี่ๆ น้องชื่อเพชรบ้านปทุมนะคะ กระถาง6นิ้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ